สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Everest นะครับรุ่น สิบ นะครับมารีวิวให้ลูกค้าชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายที่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับแล้วก็สีขาวมุกนะครับแบบนี้ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับคันนี้เนี่ยมากับชุดแต่งใหม่นะครับของ Emotive นะครับเดี๋ยวบอยพาชมว่าคันนี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็ชุดแต่งเป็นแบบไหนนะครับเชิญรับชมครับ เราเริ่มดูจากด้านหน้ากันนะครับด้านหน้านะครับตัวกระจังหน้าเนี่ย คันนี้นะครับจะทำเป็นสีดำด้านนะครับตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับแล้วก็ตัวอักษร ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะยึดติดกับตัวของ กระจังหน้าทั้งหมดนะครับกระจังหน้าเนี่ยจะทำเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ไฟหน้านะครับจะได้เป็น ไฟ แอล อี ดี Reflector นะครับพร้อมไฟวิ่งวันนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับชุดแต่งของ Emotive เนี่ยจะเป็นชุดครอบเข้าไปนะครับเป็นชุดครอบเข้าไปนะครับในส่วนของกันชนหน้านะครับชุดครอบตัวนี้นะครับก็จะ ทำสีนะครับ เล่นเป็นชั้นนะครับก็ตัวด้านบนเนี่ยจะทำเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ ลงมาเนี่ยจะเป็นทำเป็นสี ดำด้านนะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบดำเงาแล้วก็จะมี สีบอลเงินตรงคาดกลางแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วไปดูมุมกว้างนะครับ อ่าอันนี้ครับชุดแต่งของเขานะครับอ่ะแต่เรามาดู ด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับตัวของ อ่าคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อ ที่ อ่ามากับชุด แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Emotive นะครับเป็นสีดำเงานะครับเป็นเพจแบบนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับรุ่น สิบ นะครับก็จะมีขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้า นะครับ หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับก็แม็กลายตามที่ลูกค้าเห็นอยู่เลยนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างของ Everest สิบ นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับที่ กระจกมองข้างนะครับแบบนี้นะแล้วก็ตามหลังคานะครับด้านบนจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวของ ด้านข้างเองนะครับก็จะมี กาบ กาบข้างประตูนะครับ กาบข้างประตูแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวรถเองก็จะมีบันไดสีดำนะครับมาให้นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับตัวของ อชุดแต่งนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อชุดสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์อ่าจะทำเป็น สีดำเงานะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัว เหนือ สัญลักษณ์คำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยจะมี ตัวของ เขาเรียก เหมือนสปอยเลอร์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวกาบด้านล่างด้านข้างนะแบบนี้นับด้านหลัง นะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Emotive นะครับมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็จะทำเป็นสีขาวตัดดำเงาแล้วก็ดำด้านนะครับแล้วก็ตัดขอบสีเงินนะครับอ่าแบบนี้เลยนะ นี่ครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือชุดแต่งของ Emotive นะครับอ่ะ ตัว รถของ Everest สิบนะครับจะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะแล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับจะเป็นไฟฟ้าแต่ว่าอ่าโทษทีฮะฝาท้ายจะเป็นแบบเปิดแบบแมนนวลแต่ว่าอ่าไม่ได้ไม่ได้ยากนะครับก็คือกดปุ๊บเนี่ยโช้คก็จะดันขึ้นไปครับเบาะแถวสองแถวสามพับได้นะครับแบบนี้เลยนะครับเวลาปิดก็แค่อ่าเราดึงลงมานะครับ ลงมาแล้วก็ปิด นะแค่นั้นเองครับตัวฝาท้าย อ่า ตัวรถนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับอ่าเราดูข้างในนิดนึงนะครับตัวรถเป็นเบาะหนังสีดำนะแล้วก็ เอ่อ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับตัวรถก็จะมี Push Start นะครับ อ่า Cruise Control ให้นะครับแล้วก็ตัว Air Auto แยกซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับตัวของอ่าโหมดการขับขี่ให้ถึงสี่โหมดนะครับ ที่ชาร์จไร้สายนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับก็เรียกว่ามาครบเลย ก็ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์ เจ็ดที่นั่งนะครับราคาไม่สูงครับล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับคันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์บอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือ add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยตอนนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจบอยด้วยครับบอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ